สวัสดีครับ ผม Kru Pank นะครับ และนี่คือดรชัว Channel ครับ คลิปในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีในการดึงรูปภาพจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มาแสดงใน PicBox ครับ เราจะมีวิธีการเขียนโค้ดยังไงนะครับ ในการทำโปรเจกต์ในลักษณะนี้นะครับ เข้าไปดูกันได้เลย ในเบื้องต้นนะครับการออกแบบผมมีการออกแบบไว้ดังนี้ครับ ผมมี PicBox อยู่ 1 ตัวนะครับ โดยผมได้กำหนดชื่อของ PicBox ว่า picbox_show นะครับ และก็ในส่วนของ border style ผมได้กำหนดเป็น fixed single นะครับ และก็ในส่วนของการแสดงภาพสังเกตที่ตรงนี้นะครับ ผมจะติ๊กลงมานะครับ ในส่วนของ Size Mode ผมได้กำหนดให้เป็น Zoom นะครับนะโอเคนะครับ นี่คือการตั้งค่า property ของ PicBox ของผมนะครับ จากนั้น Text Box ผมมีอยู่ 1 ตัวครับ Text Box ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่า txt full path ตามนี้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ ผมมี button อยู่ 1 ตัวนะครับ button ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่า btn browse นะครับ จากนั้นนะครับผมจะดึง tool ที่มีชื่อว่า Open File Dialog มาใส่ในโปรเจกต์ครับ Open File Dialog ก็คือตรงนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ คลิกแล้วก็เอามาวางนะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านล่างจะมี Open File Dialog 1 ปรากฏขึ้นนะครับ ผมจะใช้ชื่อนี้เลยนะ ผมจะไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ โอเคนะ จากนั้นครับเหตุการณ์ในการ browse รูปภาพมาลงที่โปรเจกต์นี้นะครับ เกิดขึ้นเมื่อเรากดที่ปุ่ม browse ใช่ไหมครับ ดังนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปที่ปุ่ม browse เลยนะครับ แล้วทำการ import system.io เข้ามาในส่วนของ global ครับนะเอา cursor เมาส์มาไว้ที่หน้าตัว P แล้ว enter หนึ่งที่นะครับ cursor เลื่อนขึ้นไปบนสุดนะครับ แล้วพิมพ์ import นะครับ system.io ตามนี้นะครับ หลังจากนั้นเข้ามาที่ sub btn browse นะครับ แล้วใช้ try catch ในการดักจับ error หากเรา browse ไฟล์แล้วมีการ error นะครับ ก็ให้เขาแจ้ง message box error จากระบบนะครับ ดังนั้นใช้ try catch ครับ try try และ enter ครับ เมื่อกดที่ปุ่ม browse นะครับ ผมอยากให้เขาโฟกัสที่ my document นะครับ ดังนั้นผมจะประกาศตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ เป็น dim my doc ment my document ใช่ไหมครับ as string ครับ นี่นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ system นะครับ dot environment ครับ environment นะครับ environment dot get folder path นะครับ dot get get folder path แล้วก็วงเล็บเปิดปิดครับ จากนั้นเอาเคอร์เซอร์เมาส์มาไว้ในวงเล็บนะครับ แล้วพิมพ์ environment dot special folder ครับ e n นะครับ n ว่านี่ไง environment dot special folder และก็ dot ด้วยโฟลเดอร์ที่เราต้องการให้เขาไปโฟกัสอยู่นะครับ ผมจะให้เขาโฟกัสที่ my document ก็คือตรงนี้เห็นไหมนะครับดับเบิลคลิกเลยนะครับ จบไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะ enter ลงมานะครับต่อมานะครับ ผมจะใช้คำสั่ง with ครับ with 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 แล้วตามด้วยชื่อของ open file dialog ครับ open open file dialog 1 ใช่ไหมครับ ก็คือชื่อของเขานะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อเขานะ ผมใช้ค่า default ของชื่อเขาเลยนะครับ จากนั้น enter ครับนะครับ เราจะให้การ browse ของเรานะครับ มีการกรองค่าไฟล์ที่จะเข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับ ให้เป็นไฟล์ที่มี type เป็น .jpg jpeg png และก็ bmp นะครับ ซึ่งเป็น type ไฟล์ของรูปภาพใช่ไหมครับ ดังนั้นครับผมจะพิมพ์ .filter ก็คือ filter ใช่ไหมครับ ให้มีค่าเท่ากับ double quote ครับ จากนั้นนะครับ ไฟล์แรกนะครับ ผมจะใช้เป็น jpg นะครับวรรคด้วย jpeg และก็วรรคด้วย png นะครับ นี่คือฟิลเตอร์ตัวแรกนะครับ จากนั้นวรรคแล้วก็พิมพ์ image นะครับ ตามนี้นะ จากนั้นกด Shift นะครับ แล้วกดที่ปุ่มคอขวดหรือว่าคอควายนะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายทับลงมาอย่างนี้ เห็นไหมนะครับ จากนั้นพิมพ์เครื่องหมายดอกจันนะครับ แล้ว dot ด้วย jpg ตามนี้นะ แล้วพิมพ์ colon ครับ colon จะอยู่ในส่วนของปุ่มวอลแหวนนะครับ พิมพ์ colon แล้วพิมพ์เครื่องหมายดอกจันอีกครับ แล้วตามด้วยนามสกุลไฟล์ต่อไปก็คือ jpeg ใช่ไหมนะครับ จากนั้นพิมพ์ colon นะครับ แล้วตามด้วยนามสกุลไฟล์ต่อไปก็คือดอกจัน dot ด้วย png ตามนี้นะครับ โอเคนะ ต่อมาครับพิมพ์เครื่องหมายทับเหมือนเดิม ตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ฟิลเตอร์ตัวต่อไปครับ ก็คือ .bmp ใช่ไหมครับ ไฟล์นามสกุล bmp นะครับ จากนั้นวรรคแล้วก็พิมพ์ image ครับ image นะครับ bmp image นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายทับปุ๊บนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายดอกจัน แล้วก็ dot ด้วย bmp แค่นี้นะครับฟิลเตอร์ของเราจะมีอยู่แค่นี้นะ จากนั้น enter ครับ Dot file name นะครับ fi r dot file name file ไม่มี s นะไม่มี s นะครับ สังเกตว่าเมื่อเราพิมพ์ dot file name นะครับ มันจะมี file name แล้วก็ file name มี s นะครับ เราใช้ file name ที่ไม่มี s นะ สังเกตดีๆนะครับ ให้มีค่าเท่ากับ double quote นะครับ ให้เขาเป็นค่าว่างไปนะครับ จากนั้น title ครับ dot title นะครับ title ให้มีค่าเท่ากับข้อความว่าอะไรนะครับ ในส่วนนี้คุณกำหนดได้เลยนะครับ คุณจะ browse รูปอะไรเข้ามานะครับ ผมจะใช้เป็น picture เฉยๆนะครับ เป็น picture นะครับ picture นะครับ ตามนี้นะ โอเคนะครับ จากนั้น enter ลงมาอีกครับ dot add extension ครับ add add extension ตรงนี้นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ true นะครับ true เห็นไหม จากนั้น enter ลงมาหนึ่งทีครับ dot ด้วย filter index ครับ fi filter index ให้มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ นะ โอเคนะ จากนั้น enter ลงมาอีกครับ แล้วพิมพ์ dot ด้วย multi select ครับ mul นะครับ multi select นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ false นะครับนะ ให้เขา select ได้แค่ไฟล์เดียว หรือว่าเลือกได้แค่ไฟล์เดียวนะครับ ตามนี้นะครับ จากนั้น enter ลงมาอีกครับ dot ด้วย validate name นะครับ validate name เท่ากับ true นะครับ true นะครับ แล้วก็ dot ด้วย in initial directory นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับคำสั่งนี้นะ ให้มีค่าเท่ากับ my document นะครับ ก็คือตัวแปรที่เราประกาศไว้นะครับ ตัวแปรนี้เห็นไหมนะครับ โอเคนะครับ ต่อมา enter ลงมาอีกครับ แล้ว dot ด้วย restore directory ครับ re restore directory นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ true true แค่นี้นะครับ จากนั้นเอา cursor เมาส์มาไว้ที่ end with และก็ enter ลงมาหนึ่งทีครับ ใช้คำสั่ง if ในการตรวจสอบครับว่ามีการเลือกรูปภาพจริงหรือไม่นะครับ เราจะใช้เป็น if open file dialog 1 นะครับ อ้างชื่อ open file dialog dot show dialog นะครับ s s h o นะครับ show dialog เท่ากับ dialog result ok นะครับ di dialog result ok นะครับ เมื่อมีการเลือกไฟล์นะครับ จริงนะครับ s e n จริง ให้เขาทำอะไรนะครับ ผมก็จะให้เขาเก็บ path ของไฟล์นั้นๆนะครับ ไฟล์รูปภาพนั้นไว้ที่ txt full path text นะครับ เท่ากับ path path นะครับ นี่คือ path นะครับ dot ด้วย get full path ครับ get get full path เดี๋ยวนะ นี่นะครับ แล้ววงเล็บเปิดปิดครับ เอา open file dialog 1 dot ด้วย file name fi File name ไม่มี s เหมือนเดิมนะ สังเกตนะ ตรงนี้นะสำคัญนะครับ ไม่งั้นมันรันไม่ได้เดี๋ยวยุ่งอีกนะ จากนั้นครับ ผมจะใช้การ stream นะครับ หรือว่า file stream ในการดึงเอารูปภาพมาเก็บไว้ในตัวแปรนะครับนะ ผมจะใช้เป็น dim ครับ ประกาศตัวแปรขึ้นมาเลยเป็น dim fs fs ก็คือ file stream นะครับ as file file stream นี่ file stream นะครับ ชื่อคุ้นๆไหม <laughs> ใครเล่นเกมจะคุ้นนะ ไอตัว stream นะ <laughs> นะครับ จากนั้นครับใช้ if check ครับ if txt full path text ไม่เท่ากับ nothing นะครับ noth จริง then นะครับ ก็คือ text box full path text ไม่เท่ากับ nothing ก็คือไม่เท่ากับค่าว่าง ก็คือเขามีค่าอยู่จริง ให้ทำอะไรนะครับ ผมก็จะให้ fs นะครับ ตัวแปรของเรานะครับ มีค่าเท่ากับ new file stream ครับ file file stream เดี๋ยวพิมพ์ตัว s นี่ file stream นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ stream ไฟล์อยู่ไหนนะครับ ที่อยู่ไฟล์มันอยู่ไหน อยู่ใน txt full path แล้วก็พิมพ์ txt full path text นะครับ แล้วคอมมาด้วย file mode นะครับ file mode นี่ไง file mode dot อะไรครับ dot open นะจากนั้นคอมมาอีกครับ แล้วก็ file access นะครับ dot read ตามนี้เลยนะครับ จากนั้น enter ลงมาครับ เราจะกำหนดให้ pic box นั้นเป็นค่าว่างก่อนที่จะเอา image หรือว่ารูปภาพไปโชว์ใน pic box นะครับ ดังนั้นผมจะพิมพ์ pic box ครับ pic pic box underscore show นะครับ dot image ครับ ให้มีค่าเท่ากับ nothing นะครับ noth นี่นะครับ แล้วก็ enter ครับ จากนั้นให้ pic box underscore show dot image นะครับ มีค่าเท่ากับ image dot from stream นะครับ ไม่ใช่ file stream นะ ผมจะชอบผิดอยู่ตรงนี้แหละนะครับ dot from stream นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ stream จากไหนล่ะ เราเอา path เอาการ stream ไฟล์นะมาเก็บไว้ที่ตัวแปร fs ครับ นี่ไงนะครับ ก็คือเราเอา path ไฟล์ของเรานะครับ มา stream ไว้ในตัวแปร fs แล้วนะครับนะ เราก็พิมพ์ fs ลงไปในจุดนี้นะครับ จากนั้นก็ enter เห็นไหมไม่ error แล้วนะครับ พอ stream เสร็จแล้วนะครับ เราก็ fs close ครับ ก็คือตัด path การเชื่อมต่อไปนะครับ ตัดการเชื่อมต่อจากไฟล์นั้นไปเลยจาก path นั้นไปเลยนะครับนะแล้วหากไม่มีการคลิกเลือกรูปภาพอะไรเลยล่ะนะครับ เราจะให้เขาทำอะไรนะครับ มาที่ end if ครับ end if ตรงนี้เห็นไหมครับ end if ตรงนี้แล้ว enter ลงมานะครับ แล้วพิมพ์ else ครับ else else แล้วก็ enter ครับ ให้เขา return ครับ ret นะครับ return ไปนะครับ ตามนี้นะครับ ต่อมานะครับ หากมีการ error เราอยากให้เขาแสดงเป็น message box ขึ้นมานะครับ โดยดึงเอา message การ error จากระบบนั่นแหละ มาโชว์ให้เราดูนะครับ ผมก็จะใช้เป็น mess message box show นะครับ ให้มันโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดครับ เข้ามาในวงเล็บแล้วพิมพ์ ex message นะครับ ex message ก็คือ message ของระบบนะครับ จากนั้นคอมมาด้วย double quote นะครับ ตามด้วยข้อความในส่วนของ title bar ว่า error ครับ error นะครับ จากนั้นมี button อยู่1 button นะครับคอมมาด้วย mess message box button ok แล้วก็คอมมาด้วย mess message box icon error นี่ ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นทดสอบรันโปรแกรมกันเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะ browse รูปภาพสักรูปหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของผมแล้วกันนะครับ ผมดาวน์โหลดรูปภาพมาเยอะนะครับอ่ะก็ browse ไป สังเกตในส่วนของฟิลเตอร์เห็นไหมครับ ฟิลเตอร์เราจะมี 2 ตัวใช่ไหมฟิลเตอร์ตัวแรกก็จะกรองแค่รูปภาพที่มี type เป็น .jpg jpeg และก็ png เห็นไหมครับตัวแรกนะครับฟิลเตอร์ตัวที่ 2 ผมกรองแค่ไฟล์ type ที่มี type เป็น .bmp นะครับอ่ะผมใช้ type แรกนะครับก็คือ jpg jpeg แล้วก็ png นะครับเอารูปภาพใครดี เอารูปภาพผู้หญิงคนนี้แล้วกัน น้องใบเฟิร์น <laughs> นะกด Open ครับ กดเปิดเข้าไป เห็นไหมครับ เขาก็จะ browse เอารูปภาพของน้องใบเฟิร์นขึ้นมาโชว์นะครับ และนี่ก็คือโปรเจกต์ในการดึงรูปภาพมาแสดงใน PicBox ครับ ก็ไม่ได้ยากใช่ไหมครับ ใครที่มีข้อสงสัยที่ยังอยากจะซักถามในส่วนของโปรเจกต์นี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ และก็ใครที่ชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดรชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ